สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนครับ อยู่ที่งาน Auto China 2024 นะฮะ งานครั้งนี้เนี่ย จัดขึ้นที่เมืองปักกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนเลยครับ และแน่นอนว่าจะมีแบรนด์รถยนต์ครับที่จำหน่ายในประเทศจีนรวมอยู่มากมาย รายละเอียดในงานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีละบูธเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ภายในอาคารนะครับที่ จัดแสดงนะครับ Auto China เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่า โหที่นี่งานเขาใหญ่อลังการครับ ผมว่าประมาณ 8-9 อาคารได้ครับ คนเยอะมากครับ แบรนด์ใน ประเทศจีนเนี่ยก็ค่อนข้างมีหลากหลายนะฮะมี เนี่ยอย่างที่ผมเดินมาเนี่ยก็อย่างนี้จะเป็นโตโยต้าเนี่ยหันให้ดูนะอ่ะอย่างตรงนี้ครับเป็นโตโยต้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายผมนี่เป็น ในตระกูลนะครับของ Great Wall Motor ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโอร่านะครับเว่ยนะฮะ
机和
แท้งครับฮาวอลนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนู้นก็จะเป็น
极限温度下的新能源车型
แบรนด์ในเครือของทาง Great Wall Motor ทั้งหมดเลย
启动难的问题。
ซึ่งกำลังทำพิธีในการเปิดบูธนะฮะไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูนะครับว่าที่บูธของ
类似的设计我们还有20余部。在可靠性设计上，
Great Wall Motor นะครับที่แบ่งเป็น
坦 克品牌做再多，我们认为都是值得的。
แบรนด์เยอะแยะมากมายเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เราเข้ามาปั๊บเราก็จะเจอคันนี้คันแรกเลยฮะนี่คือเว่ยนะฮะเว่ย80นะฮะเป็นรถ MPV นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ใน งานนี้เลยนี่ต้องบอกว่าคันมันใหญ่อลังการมากครับและนี่คือจะบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่ดีนะครับของตัว Alphard นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Maxus 9 นะฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นพลังงาน PHEV นะ จะมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะเป็นการขับเคลื่อน แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยนะเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าผมตอนนี้ไม่มีข้อมูลครับว่าตัวเครื่องยนต์เป็นเท่าไหร่มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังเท่าไหร่นะแบตเตอรี่มีความจุขนาดไหน อันนี้ตอบให้ไม่ได้เลยนะฮะรอบนี้นะครับเราเดินมาแล้วเจอคันนี้ก่อนแล้วก็เรามาดูภาพลักษณ์ก่อนแล้วกันครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะต้องดูว่าข้างหน้าครับก็อดคิดไม่ได้นะฮะนี่เป็นตะแกรงแบบแนวตั้งนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับก็มีตาเว่ยอ่านว่าเว่ยนะฮะนี่แล้วก็จะมีกล้องด้านหน้าด้วยครับแต่ตัวป้ายนี่เป็นภาษาจีนครับตามสไตล์เขาอยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยกระจังเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากครับข้างในเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นแผง ตัวรังผึ้งนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวแอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED projector ขนาดใหญ่แบบนี้เลยครับสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงครับค่อนข้างเล็กครับตามสไตล์ของรถ MPV สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับตัวล้อนะฮะเป็นไซส์ไม่ใหญ่มากนะเป็นไซส์ 18 นิ้วนะครับตัวยางที่ใส่มาเป็น 245/50 R18 นะครับข้างหน้าเป็นดิสเบรกตัวแม็กซ์ครับจะเป็นสีเงาๆแบบนี้เลยนะก็สวยงามนะครับมีตาเว่ยตรงนี้นะฮะกระจกมองข้างครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีกล้องนะฮะตรงนี้ด้วยนะครับมีตัวไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับแล้วก็ มีมือจับนะครับเป็นสีเดียวเป็นสีเงินนะนี่สวยงามมากพอเปิดเข้าไปนี่โอ้โห หรูหราอลังการนะฮะหรูหราอลังการสุดๆนะฮะพวงมาลัยเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็มีตาเว่ยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยแล้วมีสีเงินประดับเอาไว้ตรงนี้นะครับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบชุดเดียวกันเลยนะครับขนาดใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่สัมผัสแต่ว่าอันนี้สัมผัสนะก็กดกดกดนะแต่ผมว่าไม่ได้กดเยอะนะเพราะว่าผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวเอากลับไม่ได้นะ แล้วก็จะมีตัว แท่นนะครับ wireless charge ครับตรงนี้ให้อีก2จุดเลยนะมีช่องนะครับสำหรับวางแก้วตรงนี้ได้นะครับมีปุ่มนะฮะที่จะเอาไว้ควบคุมสำหรับสิ่งที่มันจำเป็นนะตรงนี้ให้นะครับแล้วก็มีกระจก มองหลังนะฮะที่จะใช้ส่องกล้องจากด้านหลังมาให้เลยผมว่าไม่แน่ใจมันเปลี่ยนได้ไหมนะเปลี่ยนไม่ได้นะไม่มีตัวสวิตช์ที่ให้เปลี่ยนนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแบบนี้เองทั้งหมดเลยนะครับหลังคาครับมีแค่เป็นหลังคาซันรูฟเฉยๆนะฮะไม่สามารถ มีด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นตัวม่านปิดแบบนี้นะเปิดปิดนะแล้วก็ตรงกลางครับเปิดเป็นช่องแบบนี้ ก็ ไม่ เปิดได้อะไรนี้เปิดได้นะ โอเค ปิดไปนะครับตัวเบาะนะครับเป็นหนังนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับเนื่องจากคนเยอะนะเราก็อาจจะดูได้ไม่ละเอียดมากพอนะครับตัวที่ประตูนี่ก็จะมีเครื่องเสียงโอ้โหเยอะแยะ เครื่องเสียงนี่คือตัวจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะครับนี่ อยากให้เข้ามาบ้านเราไหมนะนี่เดี๋ยวลองลุ้นกันว่าเขาจะเอาเข้ามาไหมนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าเพราะว่าไฮไลท์รถสไตล์นี้นะครับไม่ได้อยู่ข้างหน้าครับเพราะคนซื้อส่วนใหญ่จะไม่ได้ขับเองนะเขาจะให้คนอื่นขับแล้วตัวเองไปนั่งข้างหลังครับมาดูการตกแต่งด้านหลังดีกว่าครับว่าข้างหลังเขาเป็นยังไงบ้างครับนี่ไฟท้ายนะก็จะใช้เป็นแนวตั้งเป็นขีดๆแบบนี้เลยนะฮะ3ขีดนะฮะแล้วก็จะมีไฟท้ายลากยาวซ้ายไปขวาแบบนี้เลยตามสไตล์รถสมัยใหม่นะก็จะมีปีกด้านหลังแบบโอ้โหใหญ่มากๆครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ครับซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่ปัดน้ำฝนข้างหลังนะครับก็จะซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องตรงนี้แหละครับที่จะเป็นกล้องที่สามารถส่งสัญญาณนะครับจากตรงนี้ครับไปที่ตัวที่เป็นกระจกมองหลังด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็จะมีนี่ตาเว่ยตรงนี้นะฮะมีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประตูหลังขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีคำว่า High Flow นะครับน่าจะเป็นการขับระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขานะนี่แล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นตัดตัวสีเงินนะฮะด้านล่างแบบนี้เลยนะครับโอ้ก็สวยงามประตูอยากเปิดนะฮะแต่ว่าเกรงใจคนอื่นเขาจังเลยเพราะว่าเวลาเปิดแล้วมันจะต้องกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วว่าจะเปิดได้ไหมนะครับเขาเปิดได้แล้วนะมีคนเปิดให้นะนี่บานใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่นะสำหรับวางกระเป๋าได้เฮ้ยใหญ่อยู่นะพื้นที่เหลือให้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับ นะครับเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะฮะสบายๆครับแล้วก็นี่โหข้างบนหลังคาครับไม่แน่ใจว่าภาพจะเก็บได้เปล่าเป็นเหมือนแบบท้องฟ้าอันระยิบระยับนะแล้วก็ข้างหลังนี่เขามีช่องแอร์นะครับให้ทุกตำแหน่งเลยโอ้ย ถือว่าเยี่ยมเลยนะ นี่คือรถในฝันเลยนะ นี่ใครอยากได้นะ ต้องเรียกร้องไปทาง Great Wall Motor นะ ให้เอามาใช้ในประเทศไทยเป็นเครื่อง PHEV นะครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่าเป็นเครื่องยนต์ PHEV นะครับ ข้อมูลเนี่ยผมยังไม่มีอยู่ในมือนะ เดี๋ยวจะพยายามหาให้ครับว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวเบาะเขาครับนี่ก็เป็นเบาะคู่แบบนี้นะครับเป็นแบบ captain seat นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มให้กดนู่นนี่นั่นได้มากมายนะครับ นี่มีปุ่มที่ซ่อนไว้ตรงนี้ครับที่สามารถจะควบคุมนู่นนี่นั่นได้นะ แล้วก็เบาะเนี่ยก็สามารถกดเนี่ยมันจะเลื่อนออกมานะครับ เพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปข้างหลังได้ด้วยนะครับ นี่ให้มันเข้าไปข้างหลัง ข้างหลังก็เป็น captain seat ด้วย นี่โอ้โห นี่คือ captain seat ทั้งหมด 4 ที่นั่งเลยนะแสดงว่ารถคันนี้เป็นรถที่ นั่งได้ 6 ที่นั่งนะ เท่มากๆนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวที่เป็นเข็มขัด seat belt แบบนี้ให้เลย แล้วก็มีมือจับแบบนี้นะ เท่มากๆ นี่ผมชอบตรงนี้มากเลย มันปรับอะไรได้บ้างนะ ปรับให้มันเป็นแบบนอนได้นะ แล้วก็ปรับเนี่ยฮะปรับคือปรับสรีระในการนั่งได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็จะมีการนวดให้ด้วยนะ โอ้สุดยอด อุ้ย โอเค มันจับไปเองนะ อ๋อ เจ๋งมาก โอ้ นี่ครับ นี่คือภายในของตัว เว่ย 80 ครับ